สวัสดีครับวันนี้ Whatphone TV ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับการแกะกล่อง Vivo V ยี่สิบเอ็ด ห้า จี ครับ เดี๋ยวเรามาลองดูด้านในกล่องกันเลยครับผม เปิดด้านในกล่องออกมาก็จะเจอกับสมาร์ทโฟน Vivo V ยี่สิบเอ็ด ห้า จี ครับ สีที่ได้มาจะเป็นสี Dusk Blue นะครับ จะเป็นออกน้ำเงินเข้มผสมกับสีดำครับ เวลาสะท้อนแสงก็จะเป็นสีน้ำเงินเข้มหรือสีดำครับ ด้านในกล่องก็จะเจอกับคู่มือการใช้งานนะครับ เข็มจิ้มถาดซิม เคสซิลิโคนแบบใส อะแดปเตอร์ชาร์จแบตเตอรี่ สามสิบสาม วัตต์ สายชาร์จแบตเตอรี่แบบ ยู เอส บี Type C ครับ หูฟัง Small Talk ขนาด สามจุดห้า มิลลิเมตร และยังแถมสายอะแดปเตอร์แปลง ยู เอส บี Type C เป็นพอร์ต สามจุดห้า มิลลิเมตรครับ ส่วนของตัวหน้าจอนะครับ ตัวหน้าจอขนาด หกจุดสี่สี่ นิ้ว ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ คูณ สองพันสี่ร้อยสี่ พิกเซลครับ ในส่วนของกล้องหน้านะครับ กล้องหน้าให้ความละเอียดมาถึง สี่สิบสี่ ล้านพิกเซลครับ ตัวฟิล์มกันรอยจะติดมาจากที่โรงงานเลยครับ กล้องหลังจะมี สาม เลนส์นะครับ เลนส์หลักจะอยู่ที่ขนาด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล
เลนส์ Super Wide Angle แปด ล้านพิกเซล และเลนส์ Super Macro สอง ล้านพิกเซล
ส่วนความบางของตัวเครื่องจะอยู่ที่ เจ็ดจุดสองเก้า มิลลิเมตร น้ำหนัก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก กรัมครับ ถือว่าเบาเลยทีเดียว ด้านขวาของตัวเครื่องจะเป็นปุ่มปรับระดับเสียงและปุ่มเปิดปิดเครื่องครับ ด้านบนของตัวเครื่องจะมีช่องไมโครโฟนสำหรับตัดเสียงรบกวนครับ ด้านซ้ายของตัวเครื่องจะเรียบๆนะครับ ด้านล่างของตัวเครื่องจะมีช่องใส่ซิมการ์ด เป็นช่องใส่แบบประกบ ด้านบนด้านล่างครับ ถัดมาจะเป็นช่องไมโครโฟนรับเสียงสนทนา ช่องเสียบสายชาร์จแบบ ยู เอส บี Type C และช่องลำโพง speaker ครับ หน่วยความจำในตัวเครื่อง แรม แปด กิกะไบต์ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กับ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ครับ แบตเตอรี่ให้มา สี่พัน มิลลิแอมป์ รองรับชาร์จไว สามสิบสาม วัตต์ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับกับการแกะกล่อง Vivo V ยี่สิบเอ็ด ห้า จี ครับ ราคาเปิดตัวจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ